สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บุกครัวคุณโจ้ครับ
สวัสดีครับผม
คลิปแรกของครัวคุณโจ้ครับมื้อนี้
ครับผม
ได้ยังกินมื้อนี้
ไอ้ต้มปลาไหลครับ ต้มเป็ดปลาไหลครับผม
โอ้ มื้อนี้ เล่นอยู่ใกล้บ้านทีมงานคอนวอย
ครับผม
ครับ เพิ่นเอาไอ้ปลาไหลมาฝากครับ
ครับผม
สองสามโลกับสามโลครับ
ครับผม
กับว่าที่แบ่งชุด ผัดเผ็ดกับชุดต้ม
ครับ
แต่บ่รู้ว่าที่ได้ผัดบ่เพราะว่าต้มกับ โอ้หม้อใหญ่ให้พี่น้อง
เสร็จแล้วครับเหลือแต่ผัดครับ
เฮ็ดเรนูเลย
บ่ได้อาเดง
ต้มอะไรครับ
หอมห่วยๆเลย
ต้ม ต้มเปรตปลาไหล
ต้มเอียน เงาเงาไว้คือปลาไหลเงาเอียน
ครับ
ไปร้านเอาใส่เลย
อ่า
มันมัน
อันนั้นล้อเครื่องผัด
มันสวรรคตไปนี่
เรียบร้อยแล้วครับ อืม
บ่ไปดิ มันกินเหล้าเมาหรออะไรอ่ะ
อันนี้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว
เออครับมันกินเหล้าเมาหรอ
เราเราไม่ได้กินกัน
เขาหรอ
อืมอืม
โอ้ย
วันนี้ต้มแซ่บเด้อครับพี่น้อง มาซอยกันแซ่บ
แซ่บเนี่ยบ่แซ่บเนี่ยก็ตามหัวมันเถอะเบิดอยู่ดอกคนหลาย
ครอบครัวสร้างมาจากอเมริกานะครับเนี่ย วันพอพอเขาไทยนะครับสร้างมาจากอเมริกาพอแล้วโอ้ยเนาะ
อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยวะ
บ่ไทยก็บ่ได้เพิ่นก็ได้
ไอ้ตัวนั้นตัวใหญ่อะ
อืม
เว้าไทยบ่ได้ครับเว้าได้แต่อีสาน
ครอบครัวสั่งมาจากลาวอะ กลับมาจากอาบน้ำกันพอดีกันเนาะ
เปื่อยพอดี
เออ ห่วยเพื่อนบ่ปิดไฟให้เฮาบ่วะไฟต้นนี้แหม หมอลำไปเล่นได้เลยเหรอ
เวลาเขาเอาเหล้าใส่
ไฟแจ้งเบิดเลย
กรอบดำก่อนลูกพี่อะ
มันเงียบเห็นบ่
แมน
มันเงียบมันมาที่เอาน้ำน้ำขาวออกเบิดครับเวลาเขาใส่เหล้า
อืม
มันขาวมันน้ำขาวมันออก
อืม
ไป
หมดเลยครับ
ที่เหลือก็ปิดไว้ก่อนกลับอาบน้ำดีเปื่อยพอดีครับ
แม่นบ่โจ้
แม่นครับ
พอดีแล้วครับ กลับขึ้นมาพอดี
เดี๋ยวไก่ต้มไปจักหน่อยก่อนจักตัวน้ำมะขามไปต้ม
อ่าคือเอามือไปจับฝาน้ำ นี่
ใบกะเพราโปะไว้เลยบ่
ใส่เลยก็ได้แล้วแต่
ขามเอาใส่ใส่น้อยใส่เปียกๆไปเลยบักขามอ่ะ
อ่าชุดนั้นที่ล้อขวก็กลับมาก็จัง โอ้ขวท่านผัดเผ็ด
ย่ามันหลายโคตรมันยามจะต้มใส่ใส่นั่นไปแล้ว
กลับมาสุกพอดีครับ ปาดห่วยเขาใส่เป็นต้นแบบนี้เลยสิ
แม่นครับต้มเป็ดเขาใส่อย่างนี้แหละครับ
แม่นครับแม่น
ห่วย โอ
นี่แหละมันจะกลิ่น้ออก
ย
กดลงไป
หอมมันจะได้หอมครับ
กดลงไปกดลงไป
หอบ เฮ็ดบ่เป็นเนาะห่ามึงเอ้ย
กดลงไป
โอ้เบิ่งใกล้ๆ
ตั้งหน่อยพอป่ะ
โอ้เขาท่าปะ
จะหอมนะหอมจะกลิ่นหอมเลยลูกพี่
มาแล้วมาแล้ว
กลิ่นใบกะเพราครับ
มาทางเฮาแล้ว
เอาใส่จังหน่อยป่ะใบกะเพรา แค่นี้พอแล้วพอแล้วเนาะ
หางมันซี่ขึ้นมาทางฟ้านะจุ่มลงไปนะ
เดี๋ยวกระเดียดคือก็แล้วครับ
เอากะเพราอีหยังคือใบใหญ่แท้
ไอ้กะเพราไอ้กะเพราปลูกนี่กะเพราปลูกอ๋อ กดลงไป
อืม อื้อหือกินไหม
กินใบกะเพราหอมแล้วครับ
อื้อหือ
ไปใบมะขามอ่อนเราก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับผม
ปิดไปเลยมัน
ไม่มีฝานะครับ
หมอบ่มีหมอบ่มีฝาพี่น้องเอ้ย
ไม่มีฝา ไม่มีฝา
<laughs> เอาแบบนี้แหละครับพอพอแล้วอยู่
นี่แหละครับทุกอย่างที่ใช้ได้เอามาประดิษฐ์ใช้หมด
อันไหนอืม เดี๋ยวว่าบ่แม่นทีมงานชัยภูมิครับเบิ่งแนวปิดนี่
ไอ้เก้าสี่ครับ
อ่าบ่ได้บอกเลขนะครับเด้อ <laughs> อย่าไปซื้อเด้อแต่ผมซื้อยังบ่ถูกอยู่
ถอดมันถอดพิเศษได้ถอดสีแล้วปิดไปได้เดี๋ยวถอด
เป็นไงมักน้ำไหลแห้งบ่
ครับได้เยอะ
พอแล้ว
โอ้แต่มักอาบน้ำแล้วครับ กินข้าวแล้วแล้วที่นอนแล้ว เบิ่งเด้อเนี่ยอาบน้ำนอนแล้วเด้อเนี่ยพูดอ่ะ <laughs> มือไม่อ่อนเลยพอบอกไว้อีนอนน่ะ
โก้งมันแล้ว
<laughs>
อันนี้ไหม
ยามเช้าอ่ะที่หลังอย่าไปหาถือ
อันนี้แม่อัน
กระป๋องล่อนาน
พอหลอดเอามาแล้วว่ามาให้ผม ผมก็บ่ใส่แฮงแต่บ่มีแนวสิใส่
ครับ
ครับผม
มีแต่พวกผมนี่แหละใส่อ่ะไปวันอ้าวครับ
ก็เลย ก็เลยเอามาหมองคนใส่ใส่ซะดอกกันดอก
ขอบคุณครับป่าวัน
ใส่น้ำกันนี่ละ
ใส่รถครับใส่รถแต่ว่าแล้วว่า
ช่องป่าวันได้ช่องป่าวันฝากช่องป่าวัน
มันว่ามีสมมีแหนมหยังอยู่ ต้องปัญญวัฒน์ลำเพิ่น Official ฝากไว้เด้อ
ครับ
เพจ
ครับผมครับ
แต่ว่าก็ถ่ายกันดูอยู่ดอก
อ่าฝากเอฟซีครับช่องป่าวันครับ
มันมีสมมีแหนมมีหยังหน่อยแล้วว่าอยู่หั่นรถไปไฟเขาก็
ลำเพลิน Official แก่งหาแหหาว่านแหน้ำกัน แต่เราบ่ค่อยยิงหนูเราว่าบาปว่าซั่นว่าใครแน่แต่ว่านแห
เออใครเนี่ยจะหักว่าฮะหักว่า อันเออนั่นล่ะมันไฟไฟเขาสิเกี่ยมเราได้บ่
เยี่ยมเลย
แล้วบอกคือว่ามันมีแหนมสองอันเด้อว่านะ กินรถเขามันกินได้
โอ้
กินบ่ได้ก็กินซะละ
ตา
อาจารย์อาจารย์สามารถให้มีแถมแหนมสองอันครับ
เนี่ยเนี่ยปรมาจารย์แหนมอ่ะ แหนม
เออ
โอ้
เออเนี่ยปรมาจารย์แหนม
นี่แหละ
นี่แหละแต่ยังได้กินได้
นี่แหละครับ ห้องนอนคอนโดพี่น้องเอ้ยข้างใต้นี่
ไม่มักเนี่ย
บอกเพิ่นเอามาให้
นอนสองคนครับ ล็อกนี่นี่นอนสองคนล็อกนี่นอน
เยี่ยมเรา
สี่คนล็อกถึงนอน
ไม่รวม
สามคนล็อกถึงอีกห้าคนครับ
สี่สี่
ตะละเตสตี้วอด ล้าน ไอ้พวก
เอ้ยลูกพยายามออกกันน่ะ
คนนึงอ่ะ ครับ
ออกกันเด้อ เนี่ยมึงว่าบ่พยายามออกอ่ะ ป่าแล้วก็ขาดแล้ว
โอ้คันบ่ปิดไฟสิเล่นจั่งใดน้อหมอลำเนี่ย เพราะว่าข้างในมีอีกสามสี่ต้นอยู่เด้พี่น้อง ข้างในก็มีเด้ครับ เนี่ย มันที่ยามเรารูปแบบการแสดงเรามันสิบ่เป็นไปตามนั้นเด้บัดทีนี้ มื้อแลงก็สิได้ไปส่งงานบอสน้อยอยู่ครับ มื้อนี้ก็นอนเลาะสระครับ บรรยากาศ ดีหลายพี่น้องครับ เย็นสบายเลยครับ อืม ตอนนี้ก็ check sound แล้วครับ โอ้รถใหม่เราบักอย่างหล่อครับรถใหม่ ฮะ โอ้ แต่ของใส่สูงคักครับ จักสิไปได้อีกเท่าใดดอก ย้านไปข้องสายไฟบ้านคนขาดก่อนนะ โอ้ยเลยบ่ได้รอเบิ่งตอนเดียดกันเนาะ อืม ว้ายได้อยู่เดะล่ะ ว้าโอ้ตาแซ่บพี่น้อง หอมคัก เอ้าตามหมอจำเป็น เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ไปหาอาบน้ำอาบท่าก่อนบัดนี้เนี่ยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ